สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้านะคะ เออวันนี้เรามาตกปลากัน ตกปลาเทราต์นะคะ อากาศหนาวมากค่ะ น้ำค้างแรงมากค่ะ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้จะได้กี่ตัว ไปเลยค่ะ เราต้องเสียงเบาๆนะคะ เดี๋ยวปลาไม่กินเบ็ดนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไร แม่อาจจะได้แล้วนะ จะได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว นั่นไง ได้แล้ว ได้ปลาไปแล้ว ปลาอะไรอ่ะ
Pesce gatto, vaffanculo.
ไอ้ catfish
Che palle.
ปลาดุก อะไรเขาเสีย
Pesce gatto.
ปลาดุกเหรอคะ เอ๊ะ
Mi prendi le forbici lì dentro. Che palle. Facciamo queste merde.
Non mi fai vedere? ได้ปลาดุก
Eh, che palle, guarda.
เออ
Chi apre sta merda di bocca? Che... Niente. Ho mangiato tutto fino in fondo. Eh, no. Buttalo.
È morto.
No, non è morto. Queste sono delle merde. Muoiono mica. Vaffanculo. Buttalo.
ปลาดุกค่ะ ปลาดุกบ้านเรานะคะ อันนี้เราปล่อยเขานะคะ หมอกแรงมากเลยอยู่ทะเลสาบกัน <laughs> เสียงปลากินเบ็ดอยู่ข้างๆนะคะ ลูกพี่เราก็ <laughs> ลูกพี่เราก็คอยหมุนคันเบ็ดนะคะ ดูสิ ดูสิ ปลากินเยอะยัง หมอกแรงมากเลย มีแต่ปลากระตุกนะคะ อืมหนาวมากทุกคน ดูดิ หมอกมันแรงมากอะดูข้างหลังตะวัน หมอกแรงมากเลย ลูกพี่เราก็ตกปลาไปค่ะ ของเธอค่ะ
Lontano.
ขว้างคอนเวตไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันจะได้อะไรมั่ง เอ้ย ลูกพี่ <laughs> ได้ปลาอะไร โอ้ ปลาทรอส เออ Trota rosa o giallo?
Rosa.
Trota rosa.
Tieni.
เออเออ no.
Amore, mi devi dare una mano.
Molla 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 molla.
Amore, secchio.
ปลาทรอสแล้ว
Amore, uccidila.
ไปลูกพี่เดี๋ยวเอาเบ็ดออก เอาเบ็ดออก เออตัวใหญ่ <laughs> เราไปโซเอียว <laughs> หนาวไหม เฟดเหรอ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เราได้ปลามาเจ็ดหกตัวเนาะปลาแซลมอน เอ้ยนั่นไม่ใช่ปลาแซลมอน เอ่อ
Trota salmonata.
ตอสแซลมอนนะคะ ได้มาหกตัว ไงก็ตะวันก็ขอขอบตะวันกับแม็กก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้นะ ตะวันกับแม็กก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> เก่ง
Le ho prese io quelle grosse. <laughs>
<laughs>